<laughs> จ้าเอ๋พี่น้องบอลและสวัสดีเลยสวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสู่คนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่เข้ามากันหรือยังเข้ามาแล้วก็มารายงานโตพี่น้องสุขุสู่คนมื้อนี้ออนสดออนสดเฮ็ดคลิปช้อปปิ้งให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไปช้อปปิ้งมาอากาศแบบหนาวสุดยอดเลยเข้ามาแล้วก็รายงานโตเด้อจ้าเด้อพี่น้องสุขุสู่คนได้หลายอย่างอยู่นี่ได้ผงซักผ้า ได้ผงซักผ้ามาอ่านผงซักผ้า เดี๋ยวมาแป๊บนึงเอาผงซักผ้าไปเก็บก่อนไม่ดีฝนตกฝนตกมือนี่มีไข่พร้อมบ่ ไข่เอาไข่ไว้นี่ก่อนไข่จ้าไข่มีน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาปรับผ้านุ่มพร้อมเดี๋ยวไปเก็บแป๊บนึงเดี๋ยวมาเวลาซักผ้าต้องใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม มันจังแบบว่าหอม อันนี้เป็นอัน ยังก่อนเพิ่นเอิ้น tomato ดอกอัน ยังก่อน tomato นี่ไหมอัน มะเขือเทศไหม ซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็เป็นนมยายชมพู่ใส่นมเยอะๆเปิดโกดสมบัติก่อน ยายชมพู่ใส่นมเยอะๆยายชมพู่ใส่นมเยอะๆมันเลยสมันกันเลยเบ้าพี่น้องเลย ใส่นี่ไว้ แล้วก็ไข่ อันนี้ไข่เบอร์อย่างนี้ เบอร์800โอ้ยได้หน่วยใหญ่ค่ะเบอร์ออก ไข่เบอร์800โอ้ยเลือดสมันแต่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเอาหลุดพี่น้องสุขุสุคนโอ้ไข่เบอร์800ยังไม่ใช่ได้เอาออกเพราะว่า อยู่เมืองนี้มันเหลียอยู่กินอยู่ในนี่ทั้งหมดก่อน เอามาวางไว้นี่ นั่นแหละเลือดสมันแต่ แล้วก็อีกอย่างโอ้นี่เป็นแรดี ผักแรดี เอาออกมา อันนี้สิกินโซ่ถ้าสิกินโซ่ก็มาไว้หม้องนี้ไว้ล่างเนาะอันนี้ยังบ่ทันได้กินโซ่เอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้นี่ บ่ทันได้กินโซ่เก็บใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องสุขุสู่คน นั่นแหละเลิศสมันแก่น ตู้เย็นไว้เลย ตู้เย็นโล่งได้สิบอกให้ ตู้เย็นโล่ง เบิ่งเอา นี่ตู้เย็นโล่งนะจ๊ะเธอเห็นไหม โล่งลึ่งเลย จะบอกให้ มันเลิศสมันแตนมันเลิศสมันแตนนะที่ออสเตรเลียมันแบบว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวอากาศดีนี่เป็นหอมขาวดอกจ้ะ เป็นหอมขาวเถอะเบิ่งหอมขาว หอมขาวนี่หัวใหญ่คักนะ แต่ละหัวนี่ตีหัวมาตายเบิ่งเอา ใหญ่บ่ใหญ่ น่าเลิศสมันแต่แล้วก็ มีอันบักเขือเทศบักเขือเทศก็จะเป็นใหญ่มีแต่แนวใหญ่ๆของออสเตรเลียนะ ของต่างประเทศนะ มีแต่แนวใหญ่ๆอุ้ยคืออันใหญ่แต่พี่อ้ายเบิ่งอู้บักเขือเทศแก้มแดงพุ่นนะ ดูเอานะเธอ มะเขือเทศแก้มแดงจ้า <laughs> พุ่นนะเบิ่งเอาพี่น้อง แล้วก็สดปิ้งๆเลยพี่น้องทุกคนทุกคน ใส่ตู้เย็นไว้ พี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้นะเธอมะเขือเทศอ่ะ อันนี้เป็นชีสแบบมอสซาเรลล่าชีสไว้นี่บ่เลือดสมแต่น่ะมีอย่างสีใส่ตู้เย็นโอ้ยจะปิดก่อน ปิดกดสมบัติก่อน อันนี้ก็เป็นอัน เขาเดินนี่ยังก่อนละอัน หอมแดง หอมแดง <laughs> หอมแดงพี่น้องหอมแดงหอมขาว นี่เอามาไว้ให้กัน อย่าให้ขาดนะว่าให้ขาด ไม่ให้ขาดเลยอันนี้ก็เป็นชีส ชีสพ่อใหญ่มากินชีสกับไอติมนี่ไอติม ผู้ใดมาขายไอติมอีกแล้วซื้อมาแล้วว่าไปซื้ออีกแล้วซื้อมาแล้วเห็นว่าซื้อมายังหลายแล้วไอติมเนี่ย ผู้ใดมาขายไอติมอีกล่ะ โอ้ไอติมไอติมพี่น้องเลยซื้อมาแล้ว อันนี้ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่ดอกเนี่ย เลยสมันแอมใช้ช่องฟิตไว้ นี่เห็นบ่มันง่ายพี่น้อง อันนี้ก็เป็น pork chop pork chop กับ lamb chop บ่ เนี่ย pork chop กับ lamb chop เบิ่งเอาพี่น้อง lamb chop อันนี้เป็น pork chop อันนี้เป็น lamb chop บ่สิเอาไว้แยกเลยพี่น้องเอาไว้นี่ก่อนเอาไว้แยกแล้วก็ไอติมไปไว้ข้างหลังก่อน อันนี้ก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ ใส่นี่ไว้ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งพี่บ่เต็มเลยเห็นบ่ มันมีอีกนะเธอโอ้ เอาของมาแล้วก็ได้นะเดี๋ยวไอติมไปไว้ช่องฟิตก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันสิละลายพี่น้องเลย ลุกขึ้นแล้วก็ขอเชิญคนโตให้คุณแม่คุณพ่อ มามวนน้ำกันสารวันเอ้ย สารวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสารวัน ลุกขึ้นแล้วก็ขอเชิญคนโตให้คุณแม่คุณพ่อ มามวนน้ำกัน สารวันเอ้ยช่วงนี้งดปาร์ตี้กับหมู่กับพวก หมู่ชวนไปวัดหมู่ชวนไปกินข้าวก็จะไป มันอันตราย หมู่คบกันมาโดนๆน่ะ ชวนไปวัดชวนไปกินข้าวมันอันตรายต้องซื้อของมาตุนที่บ้าน ซื้อของมาตุนที่บ้านทำเองกินเองมันถึงปลอดภัย งดปาร์ตี้งดสังสรรค์กับหมู่กับพวกพวกเจ้าคือกัน งดสังสรรค์กับหมู่กับพวก เห็นบ่ <laughs> งดเล่นแชร์งดยืมเงิน <laughs> ถ้าไม่อยากตายถ้าไม่อยากตายงดเล่นแชร์งดยืมเงินอย่าให้ผู้ใดยืมเงินผู้ใดสิทุกข์สิยากซ้ำหัวปอดมันมาขอยืมแต่เงินอย่าให้มันยืมยืมแล้วมันสิขาเฮาก่อน ว่าเห็นอีแอมอีแอมนั่นอู้ปะทุมันเก่งทักเนาะอีห่านี่ เก่งแบบว่าโอ้มันเลิศสมันเป็นเนี่ยมันคือเก่งแท้ขาคนมาได้เป็นหลายๆร้อยศพไปยังเงินงอไปมาจับได้แต่ปนั้นก็ยังปฏิเสธอยู่อันนี้เป็นชีสกับชีสไม่เห็ดแบบว่าเวลาเขาไม่เห็ด roast dinner เห็ดสเต็กสินะอัน pork steak lamb steak หรือ roast dinner อย่างเขาบอกว่าใส่อันนี้มันเลิศสมันแต่เป็นชีสไง เป็นชีสพี่น้อง เป็นชีสเป็นชิ้นขนมปัง ขนมปัง ขนมปังคุณสามีมากินขนมปังก็ซื้อกันไปมันยังทับลูกแบนแต่แต่เห็นบ่ จะลืมเด้องดปาร์ตี้งดสังสรรค์ งดให้คนยืมเงินพี่น้องก็อย่าสให้กันยืมเงิน พี่น้องเห็นขากันเลี้ยงเงินดีดีเลยขากันเลี้ยงเงินน่ะเห็นบ่อ้ายยิงน้องน้องยิงอ้ายมันขากันพอเงิน ทางที่ดีเขาสิว่าเข้าใจดำกับซ้ำหัวปอดมันสู่อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าให้ใครยืมเงินเป็นเด็ดขาดบาทหนึ่งสลึงหนึ่งอย่าให้ยืมคันมันหิวมาก ส้มซบส้มโซโซยโซมซานน่ะคันมันโซมซานมาหาเราหิวเข่าโอเคหาเข่าให้มันกิน แต่ว่ากินก่อนเขาสิกินเข่าเขาอ่ะให้เขาซิมก่อนให้เขาซิมก่อนเฮาเลยเดี๋ยวโดนวางยาได้สู <laughs> เอาตอนนี้ดิผู้ใดเอาของมาให้กินนะของฟรีนะ สูจะมักแต่ของฟรีนะสูฉันเลี้ยงเองฉันเลี้ยงเองนี่บ้าสูจะมักเด้อ ก่อนสิไปเข้าห้องน้ำ ต้องกินข้าวให้อิ่มก่อนกินข้าวอิ่มก่อนบัดนี้ก่อนสิกินขันหมูเลี้ยงให้หมูซิมมัดสุอันก่อน มึงซิมมึงก่อนบ่ข้าใจมึงวางยาพิษกูบ่ต้องรอบคอบเด้อสู บ่รอบคอบสูตายให้ตายยังเขียดได้บอกให้ เอามันปานนี้เด้พี่น้อง ซุมื้อนี่มันไว้ใจไผบ่ได้พุ่นน่ะไก่น่ะซึ่งไก่ย่างหาดาวมา สิมากินโซ่เด้ มื้อนี้บ่อบเองเด้มื้อนี้ไก่ย่างหาดาวสิมากินโซ่เดี๋ยวก่อนกิน สิกินโซ่สิเอามาอวด ตอนสิกินโซ่จังถะเบิ่งว่ามันเป็นแบบใดไก่ย่างหาดาวเห็นบ่อย่าลืมนี่อันนี้เป็นอันกระทกโลกจ้ะ กระทกโลก สมัยสมัยมันอันตรายดีเลยเข้ามาแล้วก็รายงานตัวแน่กดไลค์กดแชร์กดรูปหัวใจใบมะกรูดให้แน่นี่ซับตะไคร้ใบมะกรูดให้แน่นี่อันนี้เป็นกระทกโลกจ้ากระทกโลก กระทกโลกนะเธอ มันละเลิศสมันแตนเลยนะเนี่ย เนาะ นี่ยังอีกล่ะ นี่ไงเนี่ย โอ้ยอันนี้เดี๋ยวเอานี่เอาไว้ที่หลัง อันนี้เป็นยาสระผม ครีมอาบน้ำผู้ใดอยากผิวสวยสลวยสวยเก๋ผิวหอมต้องใช้ครีมอาบน้ำเหมือนยาชมพูมา ใช่ไหมผู้ใดอยากผมสวยสลวยสวยเก๋ต้องใช้ยาสระผมแล้วก็ครีมนวดเหมือนยาชมพู ผมจะได้สวยดกดำเงางามมันเลิศสมันแตนมันบอกอันนี้เป็นครีมอันนี้ก็เป็นครีมเป็นครีมเป็นอันคนเอิญยังก็ละอัน chicken cream cake โอ้ chicken cream มา chicken cream soup มานั่นเลิศสมันแตนเลย อันนี้ก็เป็นมิสเตอร์แคนแบบนี้ อันนี้ก็เป็นซุป tomato soup มันเลิศสมันแตนโอ้ยน้อง จำไว้ผู้ใดอันมีหมูอุ้ยอันนี้ก็เป็น อันสตรอเบอรี่ หอมรสไม่เอ้ยถึงใจจริงๆลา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 สตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่ กินแล้วสิได้สตอพี่ยาสพูไง เอ้ยสตอ กินแล้วจะได้สตอนอนแลด <laughs> จะได้แลดเยอะๆอันอีหลีตัวคบเพื่อนคบฝูงทุกมือนี่หูจะให้เขายืมเงิน ผู้ลังคนเขามาหาเขาผลประโยชน์ ผลประโยชน์ทั้งนั้นอีหลีตัว แปลว่า 100% นี่มีประมาณ 5% ว่ะเขามาหากันบ่มีผลประโยชน์บ่แม่นสมัยทุกมือนี่ผลประโยชน์ทั้งนั้นแค้นตะลุกมา แค้นตะลุกพี่น้อง ตีหัวหมาตายเลยนี่บอกแค้นตะลุกเลยนี่บอกนั่นเลยสมแต่ มาเลยนี่ ยืมเงินเขาไปนะ เวลาเขาทวงมันขาเขาจ่อยตัวพวกนี่ มันอะไรว่ามันใจจืดใจดำ คนมันใจจืดใจดำคนสวยใจดำขนาดมันท้องเด้ คนท้องนี่บางคนก็บ่ดีข้างนอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งที่เห็นข่าวมาหลายคนเลยบางคนท้องสั่งขาผัวก็มีในขนาดท้อง สั่งขาผัวหุบสมบัติอยากได้มรดกอยากได้ประกันก็มีผู้หญิงน่ะ ผู้หญิงบ่ดีก็หลายผู้ชายบ่ดีก็หลายเฮาอย่าว่าแต่ผู้ชายบ่ดีเด้อผู้หญิงบ่ดีก็หลายเด้สู ผู้หญิงบ่ดีก็หลายหลายเลยผู้ชายบ่ดีก็หลายหลายทุกคบเพี้ยนคบฝูงนั่นน่ะ อันนี้บักนาวนี่บักนาว อันทุกคบเพี้ยนคบฝูงนั่นน่ะทุกเบิ่งให้ดีๆ คือยายชมพู่นี่เห็นบ่บ่มีหมู่มีพวกมันสบายใจค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ต้องมีผู้ใดมาชวนไปกินข้าว บ่ต้องมีผู้ใดมานี่มึงมายืมเงินกูติไปไกลๆโลดเสียแล้วไปนี่ ไปไกลๆตีนกูโลดมึงมายืมเงินกูเสียแล้วบาดนี้แม่นบ่ ยืมแล้วบ่ใส่จะเสียเวลาทวงมีปัญหาเห็นบ่ล่ะ ไปไกลๆตีนกูเลยเห็นบ่ด่ามาโลดสูผู้ใดมายืมเงินน่ะด่าแม่มาโลดต้องไปไว้หน้ามันควร มันหน้าด้านยืมเงินเฮาเฮาก็ด่าแม่มันไปโลดแม่นบ่ยังมายืมเงินบ่คันสิเป็นเพื่อนกันห้ามยืมเงินกัน เอออีกต่อญาติสีพี่น้องกันด้วยกันห้ามยืมเงินกัน เออคันซีให้ให้ไปโลดซื้ออยู่ซื้อกินให้ไปโลดเออเป็นสินน้ำใจพี่น้องกัน แต่ว่าคันยืมนี่ มันบ่ได้คืนหรอกพี่น้องเถียงกันอีกฆ่ากันอีก เออ คนซอตีหัวเฮาตายจ่อย มันคักก้อนกองเขาหน่อยขาแม่เด้พวกที่มันยืมเงินเฮาไปจอบสขาแต่เฮาเด้เออ อันพูดแล้วก็ว่ายืมเงินหน่อยเดี๋ยวสิ้นเดือนจะใช้หรอกเออยืมเงินสักอาทิตย์หน่อยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะใช้ยืมเงินหน่อย2 วันจะใช้มึงก็ไปล่อโหลดล่อ2 มื้อล่อ2 มื้อล่อเงินมึง2 มื้อ บ่หรือล่อเงินมึงอาทิตย์หนึ่งหรือล่อเงินเดือนมึงออกคันบ่มีมึงก็อดตายบ่เท่านั้นน่ะ มันบ่คนที่ยืมเงินน่ะสูงพวกที่หน้าด้านยืมเงินคนน่ะ ยืมแล้วมีปัญหา ยืมแล้วสาขาเขานั่นน่ะ แม่นบ่เวลาไปทวงกับขาเขา เออเห็นบ่แล้ววันนี้ยืมเงินเฮาบ่พอโอ้ชวนเฮาไปกินข้าว ชวนเฮาไปกินข้าววางยาเฮาจ่อยคุณไปทำบุญปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยหยังก็แล้วแต่เธอหรอกเพิ่นเป็นสายบุญเนาะเห็นบ่สายบุญผู้ขี่กูหยังนี่พวกสายบุญโอ้ยงึดหลายคือสายบุญนี่ใช่มันใจซ้ำ เออทางที่ดีจะมีมึงมีพวกลูกแม่คนเดียวคือจังจะพูดเห็นบ่ มีหยังจะกินบ่มีก็กินคือเก่าพี่น้องไปช้อปปิ้งมาพุ่น ช้อปปิ้งมาตุนไว้ค่ะเทียมีคนมาชวนไปกินข้าวกูบ่ไป อันนี้ก็คืออันหมากแอปเปิล สูจะมาชวนกูไปกินข้าวเด้อสูกูเฮ็ดกินเอง <laughs> กูเฮ็ดกินเองกูเป็นนักเลงพออันนี้เป็นอันหมากส้มเขียวหวาน อันนี้ก็เป็นอัน กีวีเนาะ มันเลิศสมันแต่งมันกินผลไม้กินผลไม้หลายๆมันได้ผิวสวยๆก็จะสุปูเหมือนบอกซื้อตะคนสมัยได้สมือนี่บอก <laughs> ได้แข็งแรงไงอายุ51 ปีแล้ว อยู่แม่มตะกระปุกกระปัวนี่พี่น้องเนี่ย เลิศสมัยแต่โอ้โห ผู้ลังคนนะเขาไม่ยืมเงินเฮานะเฮาว่าให้ยืมซ้ำเฮาเด้ ซ้ำเฮาสิเป็นสีตายไปเว้าพื้นนะอุ่นให้มันตายโลดสัว ให้มันตายเบิดดับเนี่ยมันพวกที่ยืมเงินคนเราอันมาเขียนเฮานี่ยืมเงินเฮาบ่ได้เขียนเฮานี่ครับสิกัน เอาไว้ล้างสิมากิน สิกินโซ่เอาไว้พุ่นน่ะอันเครื่องล้างจานพุ่นน่ะ อันนี้บักนาวเห็นไหมอ้างหรือยังบักนาว มีอย่างอีกละสิอ้างเดี๋ยวเอานี่ไปเก็บก่อนแป๊บนึงแป๊บหนึ่งนะเธอ ที่จริงคนท้องก็เป็นตะบ่ไว้ใจเนาะอู้คนท้องนี่ที่จริงคนท้องนี่ต้องแบบว่าเป็นคนดีเพราะว่าลูกเขาเกิดมาสิได้แบบว่าสิได้มีเลือดเนื้อเชื้อไขดีๆเป็นคนดีสิบ่ได้มีแม่เป็นฆาตกรเนาะป๊าดที่โต ขนาดผัวมันก็บ่เว้นได้สูมันฆ่าฮอดผัวมันน่ะวางยาผัวมันน่ะเออ <laughs> สมัยมันเร็วค่ะซะ เกิดเป็นคนนี่อีแอมอีแอมกูละงึดละงอ นี่เป็นอันองุ่นหรอกเห็นบ่องุ่น ซื้อมาสองถุงสองถุงนี่เพราะหยังบ่มันคนละอย่างเด้ มันคนละอย่างถึงสิให้เบิ่งนี่องุ่นมันคนละอย่างอันนี้มีสิหน่วยใหญ่หน่วยน้อยมันสิมีแบบว่ามันเป็นพวงๆเดี๋ยว พวงให้เบิ่ง พุ่นนะ อันนี้มันสิหน่วยใหญ่แน่มันพุ่นนะองุ่น บาดที่อันนี้มันสิคนละไส้แน่ ใช่นะบ่มันไส้บ่คือกันเด้เดี๋ยวขอวางก่อนแป๊บนึง เวลาสิกินเขาก็ล้างเวลาบ่ทันได้กินเขาก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ เวลาสิกินเขาก็มาล้างใส่ตู้เย็นมันเย็นได้จ้ะมันเย็นพุ่นนะอันนี้มันสิหน่วยน้อย อันนี้ขนาดหน่วยน้อยได้สูบ่ขนาดหน่วยน้อยเด้มันสิให้เบิ่งแบบเป็นพวงแบบหลายๆ สิเพิ่งเบิ่งพวงเดียวมันบ่สะใจพุ่นโอ้พวงใหญ่ๆมากพุ่นนะ โอ้แม่จ๋าแม่จ๋ามันอย่าขาดเด้อ นะ บ่ โอ้แม่จ๋าแม่จ๋าตกตัวบ่ทันได้ตาย บ่ บ่โอ้แม่จ๋า พุ่นน่ะสิให้เบิ่งอันนี้เป็นพวงใหญ่ๆอันนี้ก็พวงใหญ่กันเอาออกมาหมดกำมาหมดพุ่นน่ะ อันนี้ลูกน้อยมันเถาะนี่เห็นบ่เห็นบ่ อันนี้เป็นพวงใหญ่ เนาะมันก็แตกต่างกันบ่ พุ่นน่ะเบิ่งเอา พุ่นน่ะ พี่น้องสุขุสู่คนพวกเจ้าเบิ่งเอามันบ่คือกันไงก็ซื้อมาแยกกัน แยกไว้ มักกินผลไม้กินมันตั้งแต่ผลไม้นี่ล่ะบ่แพงดอกเพิ่นซื้อให้อยู่ เพิ่นซื้อโอ้ยเพิ่นขายให้อยู่บ่แพงดอกเพิ่นขายให้อยู่พี่น้องเลย ไปช้อปปิ้งมื้อนี้ก็หมดประมาณ300กว่าดอลลาร์300กว่าดอลลาร์ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่สู โอ้เนี่ยสิซื้อของมาโชว์ให้เบิ่งนี่ล่ะทั้งหมดน่ะ300กว่าดอลลาร์ได้นี่ ขนาดไม่ได้ค่อยซื้อเนื้อเลยซื้อเนื้อมาแค่2แพ็คเอง กับไก่บักโจนตัวหนึ่งมันน่ะเลิศสมัยแต่ โอ้พี่น้อง เบิ่งน่ะใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาพวกเจ้าเดี๋ยวล้างแป๊บนึงก่อน เบิ่งน่ะใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอาโอ้ อืม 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 แซ่บหวานกรอบ หวานจริง หวานกรอบ เลิศสมันจัง นะ มันสิมันแยก เนื้อ อันเนื้อแกะกับหมูสะโพกโลกดักหมูไหมว่าก็ว่าอย่างอีแอมเนาะอีแอมที่มันขาหมูขาพวกขามันเป็นเท้าแช่เนาะเป็นเท้าแช่แล้วก็ ขาผัวเจ้าของพ่อผัวตายมันก็งดวงแช่มันงดวงแช่มันแล้วก็เที่ยวหายืมเงินเขาเนาะยืมเงินเขาแล้วก็ไม่อยากใส่หนี้เขา โอ้ที่ไปตีสนิทเขา ตีสนิทคนนั้นตีสนิทคนนี้ไปหลอกเอาเงินคนนั้นไปตัวเอาเงินคนนี้ ก็บ่ใส่หนี้เขาเนาะก็ใส่เป็นบางคนเนาะ เห็นบ่พวกแกไปติดตามข่าวเอาได้เป็นตะเลียโตนนั่นพวกที่ตายเนาะจ้ะเนาะ มันใจโหดเหี้ยมอำมหิตค่ะขนาดมันท้องเนี่ยจะสู่ ขนาดมันท้องเนาะ ลูกมันใหญ่ขึ้นมาลูกมันออกมาก็สิว่าโอ้ยอีลูกฆาตกรเนาะเป็นเวรกรรมตกถึงลูกถึงหลาน เป็นตาบาปไปได้เลยเขาก็สิด่าไอ้ลูกฆาตกรเอาเนาะ แม่มึงอะเป็นฆาตกร แม่มึงเป็นฆาตกรแม่มึงเป็นคนขี้โกงเขาก็สิว่าไปได้เนาะเป็นตาบาปลูกไปอีกโอ้ยจะมันชัวสาดน้ำมา มันเกิดมาได้จังไหนคนพวกนี้เนาะ มันเกิดมันชิ่งหมาเกิดแท้เลยพวกนี้ชิ่งหมาเกิดแต่ปะนั้นมันยังกล้าปฏิเสธเลยปฏิเสธทุกข้อหาหาขวบเอ้ยเขาไปพ่อยาไปพ่อขวดยาในบ้านมันนะ มันปฏิเสธทุกข้อหาอยู่ป้าหน้าด้านหน้ามึนค่ะ